เจออีกตัวแล้วครับอยู่ในปูนเลยครับเอายากมากตัวนี้ แต่ตัวน่าจะโตครับฟังเสียงไอ้กามกระทบคอแล้วตัวน่าจะโต เดี๋ยว ออกยากครับ เงียบฟังเสียง ต้องพยายามเอาคอก็ค่อยเกี่ยวออกมาครับ อืม แค่นี้แค่นี้ สุดมือครับมันสุดมือเลย อืมหลุด เกี่ยวไม่ติดครับ เกี่ยวได้แล้วนี่หลุดอีก เมื่อกี้ได้ปูไข่ตวงครับ เอ้ยคิดก่อนแล้ว คิดก่อนแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวค่อนข้างจะโตครับเฮ้ยทองรูบี้ แม่ รู้สึกจะเป็นทองหลางครับ มาแล้ว เฮ้ย ตัวสวย อืม อยากมาครับ มันสุดแขนครับสุดแขนสุดคอเลยพอดีเลยเป๊ะเลย นี่ไปนี่ก่อนละ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตัวสวยเลยครับ มาแล้วมีกามเดียวตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ เอาจนได้ครับ